ถุงมือแรกเกิดจำเป็นไหมจะต้องใส่ถุงมือให้กับลูกน้อยนานแค่ไหนดี สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะคุณแม่หรือคุณพ่อหลายท่านนะคะก็จะกังวลค่ะเป็นห่วงลูกน้อยที่ผิวบอบบางนะคะแล้วก็กลัวลูกจะหนาวนะคะก็อยากจะให้ลูกมีความอบอุ่นค่ะก็เลยนิยมนะคะที่จะใส่ถุงมือให้กับลูกน้อยค่ะซึ่งนะคะการใส่ถุงมือนั้นนะคะพี่กัลก็พยายามบอกคุณพ่อคุณแม่หลายท่านตลอดค่ะที่มาเจอพี่กัลนะคะว่าการใส่ถุงมือนะคะจะปิดกั้นพัฒนาการของลูกค่ะนี่นะคะพี่กัลก็จะมาบอกถึงว่าการใส่ถุงมือนั้นมีผลเสียอย่างไรนะคะแล้วก็ถ้าจำเป็นนะคะจะต้องใส่ถุงมือนั้นควรจะใส่สักกี่วันดีค่ะก่อนรับฟังค่ะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะ การใส่ถุงมือสำหรับลูกน้อยนะคะพี่กัลแนะนำว่าให้ใส่ในช่วง 3 วันแรกพอค่ะเพราะหลังจากนั้นนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่กลัวว่าเล็บจะไปขูดขีดใบหน้าลูกนะคะแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ตัดเล็บให้กับลูกน้อยค่ะการตัดเล็บไม่ได้ส่งผลเสียต่อสุขภาพใดๆทั้งสิ้นนะคะตัดได้เลยค่ะเพราะว่าการใส่ถุงมือจะจำกัดนะคะการเคลื่อนไหวนะคะของนิ้วมือนะคะการสัมผัสสิ่งของต่างๆนะคะจากมือลูกรวมถึงสัมผัสบริเวณหน้าอกของคุณแม่เวลาที่ลูกดูดเต้านมด้วยค่ะซึ่งในคลิปนี้นะคะพี่กัลก็มี 5 เหตุผลค่ะที่ลูกน้อยไม่ควรใส่ถุงมือมาฝากกันค่ะไปฟังกันเลยค่ะข้อแรกนะคะถุงมือเด็กแรกเกิดจะทำให้น้องรู้สึกไม่สบายตัวค่ะเนื่องจากว่าเวลาที่น้องนะคะอยากจะยืดเหยียดมือนะคะอยากจะเคลื่อนไหวมือนะคะก็ถูกจำกัดค่ะทำให้น้องรู้สึกไม่สุขสบายตัวค่ะข้อที่2ค่ะลูกน้อยนะคะมักจะใช้มือค่ะในการปลอบประโลมตัวเองค่ะคุณพ่อคุณแม่ลองสังเกตดูสิคะบางครั้งนะคะจะเห็นทารกน้อยนะคะเอามือมากำกันไว้อย่างนี้ค่ะบางครั้งนะคะก็เอามือไปเข้าปากค่ะแต่ถ้าลูกน้อยของคุณแม่ใส่ถุงมือนะคะก็จะพบว่าเด็กนะคะก็จะไม่สามารถใช้มือนะคะในการปลอบประโลมตัวเองได้แล้วก็จับไปนะคะก็เจอแต่ถุงมือค่ะไม่เจอมือข้อที่3ค่ะถุงมือปิดกั้นนะคะความรู้สึกสัมผัสของลูกน้อยค่ะบางครั้งนะคะเด็กชอบที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆแล้วก็สัมผัสสิ่งต่างๆค่ะถ้าเราใส่ถุงมือนะคะน้องจะสัมผัสได้แต่ถุงมือข้างในค่ะแต่ไม่สามารถสัมผัสผิวของแม่นะคะสร้อยคอที่แม่ใส่เสื้อผ้าลายเสื้อผ้านะคะทำให้ลูกน้อยขาดการกระตุ้นพัฒนาการด้านการสัมผัสไปเลยนะคะข้อ4ค่ะถุงมือสกปรกอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อโรคได้ค่ะเนื่องจากว่าลูกน้อยนะคะชอบเอามือเข้าปากค่ะถ้าถุงมือนะคะทำสะอาดมาไม่ดีนะคะลูกน้อยก็จะได้รับเชื้อโรคนั้นนะคะหรือว่า คุณแม่ซักผ้านะคะด้วยน้ำยาที่ลูกน้อยอาจจะแพ้ก็ได้นะคะก็ยิ่งทำให้น้องมีโอกาสเกิดการแพ้นะคะน้ำยาซักผ้ามากขึ้นข้อที่5ค่ะป้องกันการขีดข่วนใบหน้าของลูกน้อยโดยไม่ต้องใช้ถุงมือนั่นก็คือการตัดเล็บมือให้กับลูกนั่นเองค่ะแต่ว่าบางครั้งนะคะพี่กัลก็เจอว่าพ่อแม่บางท่านนะคะก็ถูกคุณปู่คุณย่านะคะบอกว่าห้ามตัดเล็บมือให้กับลูก7วันหลังคลอดนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วการตัดเล็บมือไม่ได้ส่งผลต่อสุขภาพใดๆของทารกเลยค่ะก็จบแล้วค่ะกับคลิปนะคะ5เหตุผลนะคะที่ไม่ควรใส่ถุงมือ ให้กับลูกน้อยใครชอบคลิปนี้ของพี่กัลนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กัลด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ